รีวิวอาหารเสริมยอดฮิตขวดละพันเข้าใจว่าเล็งกันไว้และอยากซื้อแต่ว่าอาจจะติดขัดที่ว่าเฮ้ยมันขวดละพันเดี๋ยววันนี้เราจะมาชำแหละดูนะครับว่ามีอะไรพิเศษกว่าแอสตาแซนธินทั่วไปขวดละ100 200 300 บ้างตัวนี้นะครับความพิเศษคืออะไรคลิปนี้บอกเลยนะครับว่า no spon ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆเนี่ยผมใช้ตังค์ซื้อมาเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน ก็คือหลังจากที่เปิดมาแล้วนะกล่องเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับข้างในก็จะทำสวยเลยแล้วก็จะได้ของมา ข้างในจะมีเหมือนใบปลิวมาให้ด้วยนะสะสมแต้มเพื่อรับรางวัลยิ่งซื้อมากก็จะยิ่งเหมือนกับว่าได้ส่วนลดเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็โฆษณาว่า อาหารเสริมของเขาเนี่ยมีผลวิจัยรับรองนะทุกส่วนผสมที่ใส่ลงไปแล้วก็มีตัวอื่นให้ดูข้อมูลนะเผื่อใครสนใจประมาณว่าแบบซื้อตัวนี้แล้วอยากได้ตัวนี้ต่ออะไรประมาณนี้ถ้ามาดูสูตรของ nectapharma luminari Astaxanthin 6 มิลลิกรัมนะตัวนี้เขาใช้ Astra Real ซึ่งสมัยนี้นะหลายๆคนก็เปลี่ยนไปใช้ Astra Real กันเยอะถามว่าความแตกต่างระหว่าง Astra Real กับ Astra อื่นๆยี่ห้ออื่นๆเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นเรื่องแบรนด์นะครับซึ่งแบรนด์เขาเนี่ยก็จะโฆษณาว่า สารของเขาเนี่ยมีความบริสุทธิ์สูงนะทำในกระบวนการที่ระบบปิดควบคุมเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจ่ายเพิ่มมามันก็คือความบริสุทธิ์ของ ตัวสารตั้งต้นที่นำมาใช้ในอาหารเสริมประมาณนี้นะครับราคาของ Astra Real เนี่ยจริงๆราคาจะแพงกว่าพวกของจีนประมาณ แพงกว่า 3-4 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอามาทำอาหารเสริมเนี่ยราคาของอาหารเสริมที่มี Astra Real เนี่ยราคามันก็จะถีบตัวสูงขึ้น ถ้าใครซื้อแอสตาแซนธินที่ราคาอยู่ในหลักร้อยต้นๆเนี่ยอาจจะเป็นแอสตาที่ทำมาจากประเทศจีนนะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนของมียี่ห้อเหมือนเราเลือกซื้อเนื้อสัตว์อะเราเลือกซื้อที่มีแบรนด์ที่มันอยู่ในห้างหรือว่าจะเลือกที่ตลาดอย่างเงี้ยความต่างมันก็คือตรงนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะพิเศษกว่าถ้าใครมองแอสตาแซนธินตัวนี้นะเทียบกับของดร.พงษ์หรือแบรนด์อื่นๆนะตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ได้มีแอสตาแซนธินอย่างเดียวนะครับก็คือมีแอสตาแซนธิน6มิลลิกรัมนอกนั้นเขาก็จะใส่พวกวิตามินซีนะเข้ามาด้วยนะครับ60มิลลิกรัม แล้วก็จะมีเปลือกสน zinc โคเอนไซม์ Q10 แล้วก็วิตามิน E โทโคไตรอีนอลนะก็เรียกว่ามันไม่ใช่แอสตาแซนธินอย่างเดียวมันมีสารสักตัวอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยที่แพงๆก็จะมีพวกโคเอนไซม์ Q10 นะเปลือกสนส่วนพวกวิตามินซีกับ zinc อ่ะมันไม่ใช่ของแพงอยู่แหละใครที่ชั่งใจระหว่าง nectapharma กับดร.พงษ์นะอันนี้ก็คือความแตกต่างกันคือของดร.พงษ์อ่ะอาจจะเป็นเฉพาะแอสตาอย่างเดียวแอสตาแซนธินอย่างเดียวแต่ตัวเนี้ยมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย นี่นะข้างในขวดลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคน ปกติที่แนะนำเขาแนะนำนะครับก็จะให้รับประทาน1 softgel ต่อวันนะก็คือเป็นปริมาณสูงสุดที่ควรรับประทานแอสตาแซนธินต่อวันแหละเรียบร้อยแหละก็คือไม่จำเป็นต้องกินมากกว่านั้นนะครับ 2-3 เม็ดอาจจะเปลือง เปิดมาข้างในนะก็จะมีฟิล์มอีกหนึ่งชั้นนะซึ่งเราก็ต้องฉีกออกมีตัวกันด้วยนะเป็นฟองน้ำนะครับเพื่อไม่ให้เวลาขนส่งอ่ะมันจะทำให้เม็ดมันแตกได้นะ เม็ดมัน นี่นะครับตัวเม็ดมันจะสีดำเข้มนะ ลองระเบิด1เม็ดเลยนะที่ต้องระเบิดเม็ดเนี่ยเพราะว่ามันเคยมีดราม่านะ เจ้าของแบรนด์ที่เป็นหมอคนหนึ่งเนี่ยเขาไปจ้าง โรงงานผลิตอาหารเสริม แห่งหนึ่งนะและผลิตออกมาเนี่ยปรากฏว่าเม็ดอ่ะมันเป็นสีแดง แต่ปรากฏว่าพอเขาผ่าเม็ดออกมาเนี่ย น้ำมันข้างในนะครับเป็นสีใสเป็นแบบน้ำมันใสซึ่งเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าแอสตาแซนธินเนี่ยมันจะต้องเป็นสีแดงเพื่อฉากผ่ามันแบบไม่สามารถ ขึ้น TikTok ได้นะเพราะว่ามันมีการใช้ของมีคมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเนี่ยครับ ลองผ่าให้ดูแหละพอเม็ดแตกออกมานะ เราก็จะได้น้ำมันสีแดงแต่ถ้าใครผ่าออกมาแล้วเนี่ยเจอว่ามันไม่ใช่สีแดงเนี่ยอาจจะนะครับเป็นของปลอมเพราะว่าแอสตายังไงต้องสีแดงนะ คือเรื่องแอสตาแซนธินอ่ะมีคนเคยทำของปลอมนะก็คือใช้เปลือกเนี่ยเป็นเปลือกสีแดงแต่น้ำมันข้างในอ่ะก็คือเป็นน้ำมันใสไม่ได้มีแอสตาแซนธินอะไรแล้วก็ทำมาขายถูกๆก็จะได้มาทั้งหมด30 softgel นะก็กินได้ประมาณ1เดือนตัวเนี้ยราคา 1,000 ถามว่าคุ้มไหม สำหรับผมนะราคาค่อนข้างไปทางสูงแต่ว่าเนื่องด้วยทุกอย่างที่เขาทำมานะเช่น packaging นะครับดูมีความใส่ใจนะ ก็คือมีทั้งมีการปิดมานะครับแล้วก็มีฟองน้ำนะซึ่งมันทำให้ลดความเสียหายจากการขนส่งได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งแพ็กเกจอะไรต่างๆนะคือออกแบบมาค่อนข้างสวยอะนะคุ้มกับราคาแต่ถามว่าราคาเนี้ยสูงไปก็แพงถ้าใครมองแอสตาแซนธินอย่างเดียวเนี่ยเราอาจไปเลือกแบบพวกดร.พงษ์นะที่อยู่ใน300กว่าบาทอะไรเงี้ยนะ ก็จะประหยัดไปได้เยอะแล้วก็ได้แอสตาแซนธินเท่ากันแต่ตัวนี้ก็คือเหมาะกับคนที่แบบ อยากกินตัวเดียวจบมีสารหลายชนิดและถ้าใครอยากให้รีวิวอาหารเสริมตัวอื่นตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวผมจะซื้อมาแล้วก็รีวิวเรื่อยๆว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงสูตรเป็นยังไงและอะไรคืออะไร